มิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ซ่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เข้าอยู่ เต็นท์รถมังกร ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัด อุดีท่านอนอุดรธานีครับ เส้นทางออกไปหนองบัวลำพูครับพี่น้อง ไปที่เพิ่นแล้วเหรอดิ ไปที่เพิ่นแล้วเหรอยังแต่อุปกรณ์เสริมครับตอนนี้
นักร้องเอาผัวชาวบ้าน
ยังแต่อุปกรณ์เสริม ทีม ฉากไฟแสงสีทีมจอ คลิปนี้มาเบิ่งซุ่มขี่กระตือก
เดี๋ยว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 
ทีมขี่กระตือกครับ ทีมกินสิ้นเรียบรู้ก็เลยเป็นทีมขี่กระตือก
หน้ามันเลิก
โอ้ยวันลงไปงามไม่อะไรเงี้ย
เจ้าไปลงเมืองแล้วผมเห็นเจ้าลงเมืองแล้ว
อยู่ไสเนี่ย
แต่ว่าปลาหลาย
อยู่ไสอยู่ไส
น้องเนี่ย
ไม่ได้หาไม่ได้เอากินรู้มันว่าพอกินได้รถ
นี่ไหม น้อง มองไกลไหมมองห้าโค้งนี่ไหม เขาจะวานกัดดังตึกอยู่ไหม
ไปไหมฮะ
เออนี่แหละกัดดังตึกอยู่หวังทางมองเลี้ยวพอดีหวังสี่แยกกันนะ เออมองสามแยกสามแยก สามแยกสิมานี่แหละเลี้ยวมานี่
ตอนนี้นะมันห่มแล้วเนี่ยโอ้
เอาสิยับเขามาอีกอยู่เท่าพี่ปอบเนี่ย
บอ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 
งานขี่กระตือกกับกลาง เห็นเวทีแล้วมันมากลางหันนี่ครับ
ไป
เจ็ดรถพันสองเจ็ดรถสามพัน
บ่ายสองครับตอนนี้ บ่ายสองกว่า ประมาณบ่ายสองครึ่งครับ
ไปไปทักทักทักจะไปเอาลุงเลย
ประดับประดับ ในเวลาชั่วโมงครึ่งเลย
สนามดีดีพี่น้องเดินดีครับเดินบกกวงนะครับ เดินดีครับเดินดีครับ
เออมีหมุนป้าหามเขา
ทางเรารถผม
หมุนป้าเหล็ก
ไปเร็วเร็วเร็วเขามีเรื่องกันแล้วเร็ว
กันน้ำเลิกแล้วนี่มันเป็นตัวเรื่องเร็วอากาศเย็น ลงเสาทัด ลงทัดไฟครับ มวนตัวเพิ่นน่ะทีมนี่ ทีมคนหนุ่ม เพิ่นหยอกกันนี่ดีตัวเพิ่นน่ะ เพิ่นงามงานไปน้ำก็หยอกกันไปน้ำล่ะเพิ่นมวน อารมณ์ทัดไฟครับพี่น้อง
มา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  เอามาไป อะไรกี่เก้า
เฮ้ยเจ้าของขายเห็นแค่เก้าสำคัญตีเนาะ เฮ้ย แค่เก้าสำคัญตีเจ้าของแนวเจ้าของขายเห็นนะ
ไปอีกสักหนึ่งสักสองเลย
เออตัวหลุดมาเรื่อยๆจะคืบกว่า เอาเขาเขาเจ้ายังเห็นงานเลยตีเฮ้ยไม่วัน
นะ
เพิ่นยังเห็นงานปกติตีนวัน
ครับ
โอ้โอ้รถโอ้รถเพิ่นยังเต้นรถเพิ่นยังเห็นงานอยู่ครับเสียงเล็กเสียง
พอดีพอดี มาลงมา และ เฮ้ยก้าวขึ้นเงียนกว่าเขาแล้ววะ เก้าสิบหกเก้านะ โอเค ผมรู้ของเขาเหรอ
ของเขาเนี่ยบางคนดิ
ไม่โจ้
ผู้ขาเงาขาสั่นเนาะ
เอียงอะไรเขาเนี่ยต้องเดินหน้าเนี่ย เอียงไปทั้งนี้เลย เขาใช้ไม่เอียงไปทั้งนี้เลย ฝั่งนี้มันลึกฝั่งนี้มันขึ้นมาแล้ว
ของลงเสาถัดไฟก็ต้องกะระยะนี้ครับ
ฟังไหนขึ้นมาฟังมันเด็ก มันดันไหม
ย่างก้าวโอ้ก็ตื่นอันนี้เงือกขึ้น
เออเออเออ
ก็ตื่นฟ้านี่เงือกขึ้น ว่ามันยังเพ้อเวอร์เพ้อเวอร์มากไหม ว่ามันเคียงบินตกไหม โอ้ถึงถึงเสาไฟวะล่ะเอาทินโก มันถึงสายไฟนี่เอาทินโก
เออผมมีปัญหานะครับพอแล้ว
เนี่ย
ตุ๊ตุ๊ โอ้เก็บ เก็บเวทีไปตรงย่านเลยครับเลยสปอร์ตไลท์
ให้แจ้งคนที่เปิดให้ว่าพอ
เปิดเปิดหกโมงเช้าแล้วก็ต้องเปิดหรอก
ต้องเปิดด้วยเนาะ เขาเปิดยังไง ส่วนด้านถึงเวทีก็เป็นหน้าที่ของแผนกจอครับ แผนกจอ
ไปไปไปอยู่ข้างล่างคนเดียวก็ได้
ล็อกคำยันไว้ครับ กันโยกโยกเยกเยก ส่วนของทีมเวทีก็อันสุดท้ายนี่คือคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขา
อยากพวกเรา อยากได้เราอยากได้ย้ำนั่นเราเห็นเด้อสองมือเอาแล้วก็เอาให้เขาเสียงฟ้าปุ๊บ เขาสอง
เออจมอย่างเนาะเถ่าขายเหียน เจ้าจมอย่างเถ่าผีปอบ จมอย่าง เห็นไหม
โอ้จม ตามภาษาผู้เฒ่าเหมือนกันละ
เขา เขาเขากัดดังอยู่นี่เห็นบ่ตอนมาง่าย เขากัดดังตึกอยู่หม่องเงินสามแยกหม่องเลยไกลมากมาหันไหม
โอ้ยเก่าไหลพ่อ
เออ
ลงกับบ่มีผู้ใดอยากไปลงน้ำหนาวเด็กไปซื้อหลัก
กัดดังงุ้มเหียอยู่หัน
ไปนะนึกว่าเห็นวะ
โอ้ไกลมากำลังยองกันมุนนี่เลยอยู่น้ำขึ้นนี่เลยอยู่ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอยู่หมู่นี่ใกล้กันบ่ได้เด้อบายตาบายตาหำกัน <laughs> นั่นแหละครับบ่มีแม่ยิงมานำมันเป็นซั่นแหละ
เอ้ยไม่ยิงกัน
โอ้ บ่แม่นเด้อ
ตัวเถิกด้วยนะ
ใหญ่กว่าเฮาผู้นี้
โอ้จีละ
เราผู้ใหญ่เราคนผู้ใหญ่
จีละ
เราคนสูงไหม
ดาบบานนู่นละ
เจ้าผู้น้อยๆนึงเนาะพ่อใหญ่บด
อันนี้ขี่ไหลเอาจ้วจ้วจ้วอะ
โอ้ ล่าสุดครับ
วัดยังก็ว่าเขาใหญ่แล้วให้คนเนี่ย
มันกรรมวิธีการเปิดการเงือดลำโพงพี่น้อง นี่สถานที่ดีครับเฮ็ดง่ายเฮ็ดสะดวกครับมันเป็นลานปูนอย่างกว้างนะครับ พื้นก็บ่ได้ปรับอิหยังหลายหม้อง เอาขา รับน้ำหนักลงแล้วขาตั้ง ลงระดับน้ำเรียบร้อย ดีดตัวลำโพงขึ้น คันหม้องดินยุบอะเฮ็ดยากพี่น้อง หม้องซี้สบายสบายนะครับ หมอลำปันปัน แล้วมาถ่ายคลิปเอ้ยถ่ายคลิป
อ่ารถเพิ่นเนาะ
อิหยัง
หน้านี่ก็แม่นเนาะรถเพิ่นเนาะ
พูดละฟังคุณก็แม่นเนี่ย ฟังคุณก็แม่นวะ
เพิ่นขนลงมา อยากได้จากสองคันเนาะ
เอาเพิ่นประกอบธุรกิจแนวนี้เนาะ
อยากได้จากสองคันเนาะ
เอาไปหยังหลายแต่เอาคันเดียวก็พอแล้ว เปิดมีด พ่อใหญ่อ้วนเปิดมีด บ่มีเวลาดูดฝุ่นเลยสิครับบ่มีเวลาเช็ดขี้ฝุ่นออกเลยสิครับ บ่ได้อยู่จักมื้อเลย โอ้ยคักเนาะเฒ่าผีปอบ
พระเก่ายังขังมันบ่
เออ
นี่ตู้เก่าไว้อีกขัง
ขังคือขังคัก แผนกติดตั้งฟอหน้าครับ บรรยากาศในเมืองก็สิบ่ค่อยหลากหลายบ่คืองานบุญอยู่บ้านเด้อพี่น้อง สิบ่มีหยังให้เบิ่งหลายปานใดหลากหลายปานนั้นก็คันงานบุญบ้านเราก็จักว่าหยังแหน่แหล้วบรรยากาศพี่น้องมา มากินมาทานมาบุญมางานเนาะ อันนี้ก็ เป็นเขตในเมืองครับ ถึงสิออกเรื่องเมืองมาจักหน่อยโอ้ยตื่นหมด แผนกตั้งข้อหนากำลังขนอุปกรณ์ลงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมบรรยากาศล่าสุดประมาณตอนนี้บ่ายสามครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน